สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Need More Heat กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ ไปเล่น เอ่อเกมนี้มาแล้วนะครับผม ปรากฏว่ามันมี bad ending กับอีกอีก ending หนึ่งที่ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเก็บกันนะ ก็คืออย่างที่ผมดูเนี่ยคือเราต้อง เดี๋ยวเราจะเก็บ Good Ending อีก ending หนึ่งก่อนนะครับ ก็คือ เราเนี่ยต้องไปถึง ขั้นที่ เราใส่เสื้อกันหนาว ก่อนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ครับผมผมก็ได้ ใส่เสื้อกันหนาวที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาล่ะนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปขั้นที่เปิดก๊อกน้ำก่อนแล้วก็บอกว่าพ่อป่วยก่อนนะฮะ อ่ะไม่ต้องก็ได้เราเรามาเก็บ ending กันเลยเนาะ มา ดูซิ อ่าปิดปิดปิด อ่าเดี๋ยว โอเคต้องปิดหน้าต่างด้วยเหรอ โอเครอ โอเคฮะเดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างก่อน โอเคครับผม <coughs> คราวนี้เรามาที่นี่แล้วนะแล้วก็ซูมออกนะ กดนี้ครับ เรามาฟังพ่อพูดเลยนะ เดี๋ยวพ่อจะหันหน้าไปหาแม่เนาะ เดี๋ยวจะพูดอะไรนะฮะ เอานะ อ่าเดี๋ยวที่สุดลูกของฉันก็ไปโรงเรียนสักที มันมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาในวันนี้เนี่ย คือเหมือนเขาพยายามที่จะอยู่บ้านนะแต่ฉันแค่ ฉันแค่ แค่อยากอยากมีเวลาให้อยู่คนเดียว ฉันไม่ได้ ฉัน ฉันจะให้ลูกเห็นฉันในสภาพแบบนี้ไม่ได้นะฮะ จุดจุด อ่า ก็คือเดี๋ยวเราจะ อ่า ถ้าจะออกแล้วจะ เออ คือจะเอาดอกไม้ไปให้แม่ เดี๋ยวฉันจะไปทางป่าแล้วกันเพราะเดี๋ยว คนข้างบ้านอาจ เดี๋ยวจะมาบอกพ่อฉันว่าฉันไม่ไปโรงเรียนนะฮะ ก็หยิบดอกไม้ไปนะสีชมพูแล้วกัน ส่ง เอาดอกไม้ให้แม่ไปส่งให้ถึง ตรงนี้คืออะไรอะ ถ้าใครอยากรู้อยากเห็น อ๋อ บูโดเนท เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเออเดี๋ยวทำให้ฉันติดอยู่ไอ้นี่ โอเคโอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เนี่ยโอ้โห สภาพนี่อืม สีน้ำเงินเลยนะเดียนชาด้วย เอาจริงผมเคยทำ ending นี้แล้ว แล้วมันติดด้วยนะ คือผมต้องมาตั้งทำยาวๆอย่างนี้ โอเคผมเดินถูกปะนะ โอเค โอเค เดินไปไม่ได้ เราทำไงเนี่ย เอิ่ม ไปไม่ได้เอา โอเคคือเราต้องไปยังไงนะ คือ ผมติด ไปไม่ได้ แล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ย เอาละ เริ่มหลงแล้วนะ เออ ไปไม่ได้ ผมเลือกไปไม่ได้ สวยผมไปทางไหนวันนี้ เดี๋ยวถ้าผมหาทางเจอเดี๋ยวผม ผมข้ามไปตอนเจอสุสานเลยแล้วกันนะฮะ
Two thousand years later.
โอเคแล้วในที่สุดก็ถึงสุสานสักที ใช้เวลาเป็นชาติในการเดินมาถึงที่นี่เลยโอ้โห ใช้เวลาเป็นชาติเลย อ่านี่แม่นะ เออทอมสเติร์น อ่าอ่านี่แม่สวัสดีครับแม่ ผมมีดอกไม้สวยมาให้แม่ด้วยอ่ะมันเป็นสีชมพู เป็นสีที่คุณแม่ชอบนะ อ่ะเอาไป นะฮะ ให้คิดถึงนายเอ้ยไม่ คิดถึงแม่ โอ้พ่อมาพ่อ นายทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ไปโรงเรียน ใช่ ก็ผมผม คือผม เศร้า คือผมมัน คือผมไปด้วยอารมณ์เศร้าแบบนี้ไม่ได้ ผมต้องเรียนด้วยอารมณ์เศร้าแบบนี้ไม่ได้หรอกผมคิดถึงแม่มากเกินไป ถ้าไปโรงเรียนแบบนี้มันก็ ไม่ดีเลย อยากอยู่บ้านแบบนี้แหละ แต่ผมก็ได้ยิน พ่อคุยกับแม่ เอ่อ ว่า พ่อต้องการ เวลากับตัวเอง ตั้งแต่แม่เสียไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พ่อก็เข้มงวดมากเลย นะ อ่ะข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ทำหน้า เดี๋ยวเป็นไงเนี่ยแล้ว โอ้ยรู้พ่อจากเลยผมผมขอโทษว่า ผมไม่ได้ทำให้พ่อโกรธ เราไป เรียนแล้ว พ่อ ไม่จะเรียกฉันว่า father แล้ว เรียกฉันว่า dad dad นะพ่อ ที่ของฉัน ฉันทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว โอเคนะ ก็ข้ามไปเลยนะผมขี้เกียจแปลเนาะ ยังไม่พร้อมที่จะ move on นะ นายก็ด้วย ก็โอเค ก็โอเคโอเคมานี่หน่อยนะ อ๋อ กอดกันด้วยนะฮะ เอาละเดี๋ยววันนี้มาอยู่บ้านกันนะเดี๋ยวพ่อจะบอกให้ว่าลูกป่วย ขอบคุณครับพ่อ นะฮะ Good ending เนี่ยผม คุณอยู่บ้านกับพ่อของคุณนะ อ๋อ Good ending แบบผมชอบ ending นี้สุดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ ขอลาก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีฮะ